ทำมันนะคิดต่อ
นี่กูว่า31คนกูเห็นไม่กี่คนเอง ไอ้ที่เหลือไปไหนหมดวะ
สมัครทั้งหมด31คน ไอ้แต่เบอร์1เบอร์2เบอร์8
มาแล้ว ถึงแล้วราง
เบอร์10กว่ายังไม่เห็นเลย
เนี่ยรางทำไม รู้แล้วเอ้ยเดี๋ยว
เข็นนี่
เฮ้ยหยุดหยุด หยุด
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 อ้าวป๊อบสั่งได้เหรอ
มาทางไหนอะลูกทางนี้เปล่า
เฮ้ย หยุดดี
โอ้ยโชคดี
เปิดกระจกทำไมอ่ะ
มันจะถ่าย
รถข้างๆนึกว่าถ่ายโป๊ะรถเขานะ
เปิดกระจกดีกว่าอายเขา
อ๋อ
เปิดกระจกดีกว่าอายปิดกระจกอายเขา
ทำไมโป๊บจังหวะดีว่ะ
เอ้ยดีเห็นไฟ
ตื่นเต้นเลยเอ๊ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โชคดี
ไม่เห็นรถอะไรเข้า
เฮ้ยดีเซลล้างเหรอ
ข้ามถนนประจวบ
มาแล้วมาแล้ว โคตรโชคดี
ไม้กั้นก็ไม่ปิดเต็มถนนเลยนะ ไม้กั้นมันอะ
เออ
ไม่ให้เล็ดลอดเลยอะ
ตัวไหน
ก็มันมีเล็ดลอดกันแล้วโดนมาแล้วไงมอไซค์อ่ะ
ไม่ไหนมา นานนิดนึง
ไม่มาทางไหนดีวะ
นู้น
มาทางนี้
เออ
ต้องถ่ายจากตรงนี้เออ
เฮ้ยมันอาจจะมาทางนั้น
ก็พ่อบอกว่ามาทางนี้
โคตรโชคดีเลยอ่ะ ดีนะรีบกดถ่ายเร็วเอ้ยถ่ายเร็วเลย
แล้วพักตก
มายังมายัง เฮ้ยวูด
มาแล้วปุ๊บพูดแล้วพูด อุ้ยน้ำลายกระเด็น
มาแล้ววูด
นี่
ว้าวอันต้ม อันต้ม อันต้ม
ยี่ห้ออันต้อมหมอป้อม
อันต้ม
โอ้ยโป๊บรู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงว่าเป็นอันต้อม
ป๊า
พ่อป้อมสอนไว้เหรอ อ้าวไปแล้วกดหยุด
อย่าเพิ่ง เอา จอด อ๋อพูดรับผู้โดยสาร
อะไรอันต้อม
ป้อมป้อมสอนไว้เหรออันต้อม